หึ
ฮะ ดูปะ
ฮะ
ดูปะ
อือฮึ อืม อร่อย
จะได้กินข้าวอร่อย
อืม
ก้าวไปไหนฮะ
ต้องเก็บ
อ้าวไม่ได้เล่นกับเบนซ์เหรอ
หึ
ไม่ได้เล่นกับเบนซ์เหรอ
ไม่
เห็นเบนซ์มารอตั้งนานแล้ว
จริง โดนปิดแล้ว โอ้โห
อืม
พี่คมเล่นไหมครับอ่ะ
ไม่เล่น
เปลี่ยนมอดแล้วนะ
ว่าอะไรอะ
เป็นคอมโบมอด
คืออะไรวะ
มันคือโปเกมอน ไมครับโปเกมอน
แล้วพี่ต้องจ่ายตังค์วันไหน
ในไลน์มันจะเด้ง
ฮะ
เดี๋ยวในไลน์มันก็ขึ้นมา
ค่าแล้วจ่ายไปยังไม่ได้ใช้เลย
<laughs>
โดนหลอกวะเนี่ย
ก็ของเดือนนี้พี่เพิ่งจ่ายไปแล้วไง
เล่นหมดนี้มาตายสองรอบอะ
อืม
ไม่ได้โดนยิงตายนะหนาว
อือฮึ อะไรนะ
หนาวตาย
อืม มีอุณหภูมิด้วยเหรอ
มีหนาว
มันเพิ่งมาหรือว่ามันมีนานนะ
มาสักพักละ
ตอนที่ผมเล่นมันมีปะ
ตอนที่เราเล่นยังไม่มี
อ๋อ
อุ้ยวิ่งไปตอนไหนวะ
แล้วทำไงต้องหาที่ร้อนๆเหรอ ต้องทำเตาเผาอะไรเงี้ย
ใช่ต้องทำให้อุ่นๆอะ แล้วก็มีอาหารที่ทำให้กินแล้วแบบ ตัวจะตัวอุ่น
โอ้โหไอ้เหี้ย
อุ้ยทำไมมันถึกจังวะ
จะเอาอะไรขนาดนั้นนะ <chuckles> เป็น mechanic ที่โคตรเกลียด
หนาวนะ
อืม แต่มันไม่รู้
ใส่มาก็ชุ่มกูช่วย
อืม
Looks like they're cooking for a crowd here. Let's keep looking. Hey, what about that platform at the top of the fortress? Looks like it might lead somewhere. We should head up and check it out.
โอ้ยหนาว กินก่อน
ชื่นใจ อะไรบรู
The column sent you to kill Igna, didn't they? Well, you're out of luck. By the grace of the Great, our leader has already departed. So, why don't you go ahead, run on back to the column, and tell them you came here for nothing. Soon enough, I will be leading a force to crush them!
Damn it.
แม่งตายแล้วแม่งบทพูดยังไม่จบเลย
Telling the truth.
อืม
Igna isn't here,
โอ้อ๋อ
though I do feel a fluctuation in stardust here. Maybe try using space-time to see what we can find.
Our plans are progressing well. Soon the cleansing shall begin, and our friends have helped us deal well with the column in Ember Strand. Now, can I count on you to secure Onyx Tundra for the movement?
You have my word. We'll crush the column camp.
Our plans are progressing well. Soon the cleansing shall begin. Our friends have helped us deal well with the column in Ember Strand. Now, can I count on you to secure Onyx Tundra for the movement?
You have my word. We'll crush the column camp and claim the entire region.
If the vultures are planning an assault, how about we try to scuttle their plans?
เดี๋ยวขึ้นไปเช็คข้างบนดีกว่า อุ้ย
เนาะ
เกือบล่วง อุ้ยเชี่ยอะไรจัง เกือบตาย โอ้ย ทำไมโปเตโต้จังอะ
จริง อืม พี่ดูดอะไร
หึ
ไม่มีอะไร โอ้ย เอ้ยโย
อะไรวะ
ชาเขียวข้ามเช้าชาขาวข้ามค่ำ เว้ย
เป็นอะไร น้องเบา
ไม่บอก อืมไม่บอกหรอก
My Box กล่องของฉันนะ
ใช่ไม่บอก ใช่ใช่
หลอนแน่นะคนตัวเนี้ย
พี่จะร้อน ร้อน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 
โอ้ยหนาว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 ไอ้เชี่ยชิบหาย ตกน้ำ เหี้ยตายหาไปเนี่ย
ตาย
วิธีหนึ่งก็คือต้องสละมีลีดีๆแล้วมาถือคบเพลิงดูดิ
อือฮึ
There. That should be enough to do the trick. Now that you've placed enough explosives, let's get out of here.
สรุปเกมมันชื่อว่าอะไร ชื่อเต็มเต็ม
ฮะ
เกม
Clair Obscur Expedition 33
Clair Obscur นี่คืออะไร
นะ
Clair Obscur นี่คืออะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
Tom Clancy อ่ะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ชื่อเหรอ
มันน่าจะมีความหมายบางอย่างแหละแต่ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรยังได้ไม่ถึง น่าจะแบบว่าเหมือนยินยางเลยเนี่ย ส่วน Expedition 33ก็คือชื่อแบบว่าของกลุ่มเรา แบบว่าออก Expedition ก็คือแบบออกไปเดินทางไง
อืม
แบบ33ก็คือเป็นหมายเลข33นั่นแหละ
สรุปมันเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับอะไร
อ้าว เออโอ้มันยาวดิ
เขานิดนึงนิดนึงคร่าวๆแบบว่า มันโลกมันเป็นอะไร
โล กโลกมันโลกโลกมันระเบิดไปแล้ว
World setting อ่ะ เอาเหรอ
โลกมันระเบิดเป็นเสี่ยง
Main objective คืออะไรวะไม่มี
ๆโลกมัน โลกมันแตกใช่ไหมแล้วก็ เออเหมือนชิ้นส่วนของโลกมันก็แบบกระจาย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 ไปแต่ละที่
อ่า
แล้วอยู่ๆมันก็มี สิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า The Paintress แบบว่าเป็นแม่สาวนักวาดรูปอะไรเงี้ย มันจะค่อยๆวาดเลข ทุกๆปีตั้งแต่เลข100ลงไปเรื่อย
เมื่อศูนย์ปุ๊บโลกระเบิด
ๆซึ่ง ไม่ ทุกคนคนที่อายุเลขนั้นอะจะโดนลบ
เอา
ทุกๆปี อย่างสมมติปีแรกใช่ไหม100ใช่ไหมใครอายุ100ปีนั้นก็คือตัวแม่งจะระเบิดอะ
เว้ย The fuck
แล้วก็ พอครบปีปุ๊บมันก็จะลบเป็นเลข
You're back from Fort Obsidian.
เก้าสิบเก้า
Did you find Igna there?
อ๋อ
แล้วพอวนมาปีใหม่ปุ๊บมันก็จะลบไปเลขเก้าสิบแปดคนที่อายุเก้าสิบเก้าก็ตัวระเบิด
Damn.
ตุ้ม
No, I shouldn't have gotten.
อ๋อ
What about that?
หน้าที่เราก็คือเหมือนเราต้องพยายามออกไป
Really? Thank you. I'm glad you.
ฆ่าไอ้ตัวนั้นอะให้มันแบบไม่หยุดหยุดลบอายุจะอะไรเงี้ยจะได้เราจะได้ไม่ตาย
จริงๆแล้วเขาทำเพื่อมนุษยชาติ
Thank you, boy. That should be pretty helpful, actually. Now, why don't we head back to our territory and put it down securing everything?
ยังไงคนก็ต้องตายป่ะถ้าเกิดว่ามันลดลงมาเรื่อยๆคนมันชีวิตมัน
อะไรนะ
ยังไง ยังไงไม่มีมันก็ไม่มีใครรอดป่ะเพราะว่ายังไงคนมันก็อายุเพิ่มขึ้นไปหาเป้าไอ้ตัวเลขไอ้ตัวเลขก็ลดลงมาหาเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่เพราะงั้นคนที่แก่ที่สุดตอนที่อยู่เนี่ยก็คือแม่งก็จะเลือกลดไปลงไปเรื่อยๆซึ่งตอนที่ในเรื่อง
อ่า
Take Time ก็คือตอนที่ไอตัวละครเราอายุสามสิบสาม
อ่า แล้วเลขเท่าไหร่
สามสิบสามไง
ตอนนี้เขียนลดมาถึง 33 แล้วเหรอ
คือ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 ตอนนี้สามสิบสามใช่
อ๋อ
ก็คือปีเนี้ยถ้าเกิดครบปีนี้ก็คือเราตาย เราก็เลยแบบว่าออกไปเดินทางเพื่อแบบว่าไปหาคำตอบหรือแบบไปค่ายตรงนั้น หาวิธีไม่ให้มันให้มันหยุดเรื่องนี้ออกไปจะได้ไม่ตายทุกคนจะได้แบบอยู่ต่อได้
อ่ามันก็ลดมา60กว่าปีนะน่าจะไม่รอดแล้ว